Silent Hill F เกมแนว Survival Horror ที่เป็นภาคใหม่ของแฟรนไชส์ Silent Hill ที่พัฒนาโดย Neo Brand Entertainment และจัดจำหน่ายโดย Konami ซึ่งในภาคนี้มีsetting อยู่ในประเทศญี่ปุ่นปี 1960 ในเมืองเล็กๆที่ชื่อเอบิสึงาโอกะ ที่ปกคลุมไปด้วยหมอกลึกลับปริศนา โดยตัวเกมจะดำเนินเรื่องราวผ่านมุมมองบุคคลที่ 3 หรือ Third Person ในแบบ Over the Shoulder และจะเน้นความน่ากลัวทางจิตวิทยาผสมกับตำนานและวัฒนธรรมญี่ปุ่น ซึ่งเป็นการผสมผสานความสยองขวัญเชิงจิตวิทยาตามสไตล์ Silent Hill เข้ากับเรื่องเล่าโบราณของญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นประตูโทริอิซึ่งเป็นประตูเข้าศาลเจ้าชินโต หรือดอกฮิกันบานะ ดอกไม้ที่สำหรับชาวญี่ปุ่นนั้นเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความตายและหนทางไปสู่นรก โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็นชิมิสึฮินาโกะ เด็กสาวมัธยมปลายที่ต้องเผชิญกับความกดดันและปัญหาทางสังคม ทำให้เธอจากเดิมที่เป็นเด็กร่าเริง ปัจจุบันเธอกลับเป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้ม โดยเธอจะต้องเผชิญหน้ากับเมืองเอบิสึงาโอกะ เมืองบ้านเกิดที่อยู่ๆก็พบกับการเปลี่ยนแปลงอันน่าสยดสยองขึ้น เมื่อเมืองของเธอถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา และผู้คนในเมืองต่างเริ่มหายตัวกันไป รวมถึงสิ่งประหลาดต่างๆ ก็เริ่มปรากฏขึ้น เกมในภาคนี้ต้องบอกว่าเป็นเหมือนการลองทำอะไรใหม่ๆสำหรับแฟรนไชส์ Silent Hill เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็น setting โลกที่ภาคเก่าๆมักจะดำเนินเนื้อเรื่องในอเมริกา และจะไม่ย้อนยุคมากนัก รวมถึงระบบการต่อสู้ที่ภาคนี้จะเน้นเป็นแบบการต่อสู้ระยะประชิด จะไม่มีปืนให้ใช้เหมือนภาคก่อนๆทำให้ในภาคนี้ตัวละครจะมีทักษะการหลบและสวนกลับ รวมถึงระบบใหม่ที่ถูกใส่เข้ามาในภาคนี้นั่นก็คือระบบสมาธิ แต่ตัวเกมก็ยังคงความคลาสสิกในรูปแบบของ Silent Hill ไว้ นั่นก็คือการแก้ไขปริศนาที่ซับซ้อน และเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความทุกข์ทรมานทางจิตใจ โดยจะเน้นไปที่บรรยากาศที่ไม่น่าไว้ใจ ความตึงเครียดของเนื้อเรื่อง ซึ่งทุกการกระทำของเราจะนำมาซึ่งฉากจบที่แตกต่างกันออกไปตามแบบฉบับ Silent Hill รวมถึงเหล่าสัตว์ประหลาดที่น่าขนลุก พอมาผสมผสานกับธีมญี่ปุ่นยุค 1960 ก็ยิ่งเพิ่มความสยดสยองเข้าไปอีก โดยตัวเกมจะรองรับ PS5 Pro Enhanced ด้วยโหมดกราฟิกระดับสูง ทำให้ผู้เล่นสามารถเล่นได้แบบภาพคมชัด แต่ยังรักษาเฟรมให้คงที่ได้อยู่ เพื่อจะได้ดื่มด่ำกับการต่อสู้และความสวยงามของตัวเกมได้อย่างเต็มที่ Silent Hill F ตอนนี้เปิดให้ Pre-order แล้วบน PlayStation Store โดยตัวเกมมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 25 กันยายนนี้บน PlayStation 5 Xbox Series และ PC นั่นเองนะครับ